พอจิตใจมันเริ่มเป็นศีลเป็นธรรมเนี่ยจะเป็นไปเพื่อมีสติสัมปชัญญะในการพินิจพิจารณาทุกกระบวนการละเพราะทุกๆกระบวนการที่ปฏิบัติด้วยการมีสติสัมปชัญญะจะถ่ายถอนความเป็นอหังการมมังการคือความเป็นตัวเราของเราเรื่อยๆทุกๆขั้นตอนเพราะเริ่มเห็นสัจจะความจริงแต่ด้วยการยึดมั่นถือมั่นในธาตุรู้คือวิญญาณหรือจิตเนี่ยอันเนี้ยถอนยากส่วนรูปเนี่ยเป็นส่วนหยาบที่สามารถพินิจพิจารณาได้แต่พอทำบุญแล้วจิตใจมีความสุขก็ติดอยู่ในสุขเวทนาอีกติดอยู่ในปิติสุขอีกก็ไม่เป็นไรเสพไปก่อนทำให้จิตตั้งมั่นได้สมถะเพื่อให้เกิดปัญญาแต่ก็อย่าให้ปิติสุขเนี่ยมาปรุงจิตให้ติดใจยินดีอยู่ในความสุขนั้นก็อาศัยเป็นที่ตั้งของสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาพิจารณาว่าไอ้ปิติสุขที่เกิดขึ้นก็เกิดดับเป็นธรรมดาเหมือนกันก็จะไม่สามารถปรุงแต่งจิตได้ก็จะเป็นเนื้อที่อยู่บนบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงพร้อมที่จะกระโดดออกจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะได้ตลอดไม่ยึดมั่นถือมั่นเสพกามคุณ5แต่ไม่ติดในกามคุณ5ก็เป็นผู้ที่มีปัญญามากขึ้นมากขึ้นก็จะก้าวสู่ฆราวาสชั้นเลิศคือเป็นผู้ที่มีปัญญาไม่กำหนัดไม่หลงมัวเมาในทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ฆราวาสชั้นเลิศเนี่ยจะประกอบไปด้วยธรรม4ประการก็คือเริ่มตั้งแต่การทำมาหากินที่สุจริตตั้งแต่เบื้องต้นละไม่คดโกงไม่หลอกลวงไม่ตลบตะแลงไม่เอาลาภต่อลาภการหากินเนี่ยสุจริตแล้วก็ไม่เครียดครัดด้วยไม่เครียดครัดก็คือไม่ทำจนเอาเป็นเอาตายหามรุ่งหามค่ำอยากร่ำรวยมากเกินไปได้เงินทองมาก็ต้องได้มาโดยสุจริตเสร็จแล้วก็ต้องมาเลี้ยงดูแลตัวเองให้อิ่มหนำเลี้ยงดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้องเลี้ยงดูบุตรภรรยาข้าทาสบริวารทั้งหลายให้อิ่มหนำมีเงินก็เนี่ยจาคะสละแจกจ่ายกระทำบุญกับผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสมณพราหมณ์หรือช่วยเหลือคนอื่นตามกำลังที่เราพอจะมีและเมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ก็ต้องมีปัญญาในการบริโภคโภคทรัพย์ทั้งหมดก็จะไม่ยึดติดอยู่ในกามอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะในทรัพย์สินเงินทองที่มีก็จะเป็นผู้ที่มีปัญญาก็จะก้าวสู่มาเป็นฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายคือเสพกามคุณ5แต่ไม่ติดในกามคุณ5ก็จะไม่มีความยินดียินร้ายเวลาใช้จ่ายก็ใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะของตัวเองเวลาเราไม่มีมากเราเองก็อย่าไปฟุ่มเฟือยเวลาเรามีตามสมควรเราก็อย่าไปฝืดเคืองเพราะมันจะเป็นทุกข์ก็ต้องใช้จ่ายให้สมฐานะของตัวเองด้วยจึงจะทำให้ชีวิตหรือการบริโภคโภคทรัพย์นั้นมีความสุขจะนำพาไปสู่การไม่กำหนัดไม่หลงมัวเมาในโภคทรัพย์ที่เรามีอยู่นี่แหละเป็นผู้ที่มีปัญญา เพราะว่าบางคนรวยแต่ประหยัดเกินไปตระหนี่เกินไปก็เป็นทุกข์ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีเศรษฐีร่ำรวยมากแต่ว่าประหยัดมากเลยกินข้าวเนี่ยกินข้าวไม่ดีใส่เสื้อผ้าก็ไม่ดีรถของเขาเนี่ยยังใช้ใบไม้มุงคือเป็นเศรษฐีแต่ไม่น้อมจิตกินของดีตามฐานะของตัวเองเป็นเพราะวิบากกรรมวิบากกรรมก็คือเขามีโอกาสใส่บาตรกับพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ทำบุญกับพระอริยะด้วยผลแห่งบุญนั้นน่ะทำให้ได้เป็นเศรษฐีแต่ว่าเขาใส่บาตรไปแล้วมีจิตเสียดายน่าจะเอาอาหารเหล่านั้นมาให้ข้าทาสบริวารของเขาความคิดแค่นี้ทำให้เขาได้รับวิบากกรรมคือการได้ทำบุญกับพระอริยะเนี่ยได้บุญกุศลมากได้บุญนับไม่ได้ประมาณไม่ได้มาเกิดเป็นเศรษฐีจึง7ครั้งทุก7ครั้งเนี่ยด้วยวิบากกรรมที่ให้ไปแล้วเสียดายไม่น้อมไปเพื่อบริโภคอาหารอย่างดีไม่น้อมไปเพื่อบริโภคเสื้อผ้าอย่างดียานพาหนะอย่างดีสังเกตไหมว่าคนรวยที่เขามีจิตใจที่มีจาคะมีเงินทองมากเขาก็จะสนับสนุนผู้ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบหรือให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาต่างๆเพื่อต่อยอดให้คนทั้งหลายเหล่านี้สร้างคุณงามความดีต่อไปคือเขาเหลือกินเหลือใช้แล้วเขาก็จะทำประโยชน์เขาจะไม่ตระหนี่เมื่อเขาทำอย่างนี้เวลาที่เขาเกิดชาติไหนๆก็แล้วแต่เขาก็เกิดมาเป็นคนที่มีโภคทรัพย์มากมีเงินทองมากเกิดมาบนกองเงินกองทองเกิดมาร่ำรวยไม่ตกต่ำซึ่งจะแตกต่างจากผู้ที่ให้ไปแล้วเสียดายนิดๆหน่อยๆก็เสียดายมีโอกาสเกิดมาชาติเดียวร่ำรวยแล้วชาติต่อไปก็ไปเกิดอยู่ในภพภูมิที่ไม่ดีหรือมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดมาลำบากยากจนเพราะนั้นเรามีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์มีโอกาสให้ทานมีโอกาสทำบุญทำแล้วอย่าไปเสียดายมีจิตจาคะละความตระหนี่เสียจะได้ผลมากได้อานิสงส์มาก